เมื่อคืนวันที่ ห้า สิงหาคมที่ผ่านมามีประชาชนได้แจ้งข้อมูลผ่านเพจข่าวปากช่องนิวส์ค่ะ
ที่เขายังบอกเลยว่าฉันเห็นเขียวเห็นแดงเดิน
พบอากาศยานไร้คนขับหรือว่าโดรนจำนวนหลายลำที่บินอยู่เหนือน่านฟ้าในพื้นที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมารวมไปถึงอำเภอใกล้เคียงนะคะ
แชร์ออกไปเลยถ้าเห็นนะ
ซึ่งประชาชนในพื้นที่ต่างก็ช่วยสอดส่องสังเกตการณ์ในแต่ละคืน ก็พบโดรนบินต่อเนื่องเป็นคืนที่สี่ โดยเฉพาะน่านฟ้าที่บริเวณท้ายเขื่อนลำตะคองบ้านท่างอยตำบลจันทึกชาวบ้านอ้างว่าพบโดรนบินป่วนอยู่หลายลำผู้ที่พบเห็นก็ถ่ายคลิปวิดีโอส่งมาให้กับทางเพจซึ่งเป็นการแจ้งเบาะแสส่งต่อให้กับเจ้าหน้าที่รัฐเร่งตามหาผู้ที่บังคับโดรนนำมาดำเนินคดีโดยเร็วเพื่อลดความวิตกกังวลให้กับประชาชนในพื้นที่เพราะว่าเป็นการจงใจฝ่าฝืนประกาศห้ามบินโดรนอย่างชัดเจนและบินใกล้กับพื้นที่ทหาร ทางตำรวจสถานีตำรวจภูธรหนองสาหร่ายมีการออกตรวจตาเร่งหาที่มาของโดรนเหล่านั้นค่ะ